ผ่านงานเรื่องนี้มาเยอะแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ก็คือใช้ สารที่ผมจะขอเรียกรวมๆว่าเป็น NK Factor นะครับเจ้า NK Factor เนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นสารหลายๆอย่างผสมกัน สารตัวหนึ่งที่อยู่ใน NK Factor ก็คือเบต้ากลูแคน ในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าท่านไป search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะพบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันมีความสามารถที่ไปกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตสเต็มเซลล์นะครับสเต็มเซลล์คือเซลล์เม็ดเลือดขาวอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้NK Factor สามารถจะไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ให้เกิดขึ้นสเต็มเซลล์เนี่ยเวลามันไปอยู่ที่ หูรูดมันก็จะไปซ่อมแซมหูรูดกล้ามเนื้อหูรูดที่ไม่ทำงาน
อ๋อเพราะอาจารย์บอก เพราะเริ่มต้นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าถ้าย้อนกลับไปมันไม่ใช่แค่พฤติกรรมเดียวคือหูรูดมีปัญหา
ถูกต้อง
มันเราไม่ได้มีปัญหาที่กรด
ครับ
นะฮะกรดเนี่ยมันเป็นปกติร่างกายบางคนนึกว่ามีปัญหาที่กรดมันถึงย้อนมาคือหูรูดนะครับเราต้องไปจัดการมัน
ครับ ครับ
มันไม่มียาอะไรที่ไปซ่อมแซมหูรูดได้
ถ้าหูรูดปิดสนิทเมื่อไหร่อะไรอื่นที่เป็นเรื่องของอาการกรดไหลย้อนก็หายไป
อ่า
แต่มีอีกรายหนึ่งที่มหัศจรรย์มาก บอกชื่อก็ได้ว่าชื่อคุณลุงสุชินอยู่ที่จังหวัดกระบี่
ครับ
ไม่บอกเบอร์โทรศัพท์ก็แล้วกันผมเพิ่งโทรไปหาเขานี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนเขาคุณลุงสุชินเป็นโรคกรดไหลย้อนมา12ปีนะครับหมดเงินค่ารักษาไปประมาณ3ล้านบาทก็คือขายที่นาแปลงหนึ่งขายสวนยางที่แปลงหนึ่ง เขาบอกว่า12ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีเวลาไหนชั่วโมงไหนที่จะมีอาการที่อาการปวดแสบปวดร้อนจะหายไปเลยคือตลอดเวลาเลย วันสุดท้ายที่มาได้มาเอาNK Cell Factor ไปทานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหนังตาไม่กระทบกันเลยก็แปลว่าไม่ได้นอนเลย
แต่ว่าอาการกระทุ้ง
ไม่ใช่ครับหมายความว่าอาการกรดไหลย้อนปวดแสบปวดร้อนตลอดเวลาไงครับ
ครับอ๋อ
หลังจากที่เขาได้ สมุนไพรมี NK Cell Factor ผสมอยู่นี่แหละ วันพฤหัสได้ทานนะครับเขาบอกอาการดีขึ้นเยอะเลยเขาเอาไปทานต่อวันอาทิตย์ตอนสายๆนะครับทีมงานก็โทรไปปรากฏว่าคุณลุงสุชินเนี่ยขึ้นไปกรีดยางบนสวนได้ละ
เอาก็คือ
อาการกรดไหลย้อนนี่หายไป 90% คือเราไม่ต้องไปคิดว่าแผลจะหายไปเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ว่าคุณลุงสุชินเนี่ย
อ๋อ
หูรูดเนี่ยปิดสนิทเลย กรดไม่สามารถย้อนขึ้นมาเบิร์นมาไหม้มาเผาไหม้ตรงที่หลอดอาหารได้อีกแล้วเขาบอกว่าดีใจเป็นที่สุดใช้เวลา4วันในการที่ทำให้กรดไหลย้อนเนี่ยอาการที่มันทรมานมา12ปีหายไปได้
ต้องหลอดอาหาร ครับ ไม่ย้อนขึ้นมา
อันนี้คือ ทฤษฎีบวกกับประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่า chemical assay คือการวิเคราะห์ในห้องแลบ สู้ bioassay ไม่ได้คือการได้ผลจริงในภาคปฏิบัติ